หืม
มันมาจ่าย
ซื้อดอกไม้
ถ้าใส่รองเท้าแตะแนะนำเช่ารองเท้าบูทนะคะ ข้างบนเป็นโคลนลื่นมากเลยนะคะ ข้างบนถ้าลื่นมาเนี่ยไม่เจ็บนะคะ ชาไปเลยค่ะ ใช่ ประสบการณ์พรั่งพรูมากนะคะ ที่นี่เรา save ตัวเองโดยการเช่ารองเท้าบูทนะคะ บูทเนี่ยมันจะเกาะพื้นมากๆเลยนะคะ นะจ๊ะพวงมาลัยนะจ๊ะใครถวายพวงมะลิเนี่ยจะหอมมากๆใครเอาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ล้างตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครจะเสริมดวงใครคิดว่าตัวเองดวงตกตอนนี้ก็เอาขึ้นไปอธิษฐานแล้วลงมาจุดด้านล่างนะจ๊ะ เบียร์สี่ท่าน คุณเบียร์สี่ท่าน คุณเบียร์สี่ท่านจ้ะ
เออกำลังเลือกเบียร์กินเลย ใครสดอ่ะ พี่นงนั่งหน้าถวายเลยเว้ย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพูดว่าผมสอบจีบด้วย ลงก็ ขึ้นเลย เรา เราอะ มารยาทเรามากันหลายคนพูดยังไงวะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรยาก เรามากันหลายคน พยายามค่ะ อ๋อไม่เหนื่อยเลย ไม่ถึง
หลังจากที่เราได้นั่งรถรับส่งของทาง ทางวัดขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ต้อง เดินต่อ เห็นเขาแจ้งว่าประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวลองลองเดินดูว่า เส้นทางจะ เป็นยังไงได้บ้าง ก็สำหรับ ของบูชา อื่นๆ ก็จะไหว้ที่ทางปากทางเข้านะครับ ก็มีแค่ดอกไม้ เป็นดอกกุหลาบสีชมพูที่ขึ้นไปไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณด้านบนนะครับ ผู้นำทริปครับ
โดนบ่นตลอดค่ะ แล้วนะคะปู
สำหรับทางที่ขึ้นมานะครับ แนะนำให้เป็นรองเท้าที่ลุย ลุยหน่อยนะครับ ถ้าเป็นรองเท้าแตะอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ เพราะว่ามีหินค่อนข้างที่จะคม แล้วก็ น้ำฝนมีโคลนด้วย ก็แนะนำเป็น รองเท้าผ้าใบขึ้นไปแล้วกันเนาะ ทางเดินง่ายครับ ไม่มีไม่มีความลำบากเท่าไหร่ จะมีแค่เรื่องเรื่องหินนิดนึง ต้องเดินระวัง
อีกว่า
สำหรับทางเดินก็จะมีช่วงขึ้นช่วงลงนะฮะ ช่วงลงก็อาจจะลื่นนิดนึงช่วงฝนตก ก็มีรอยโคลนที่ติดอยู่ตาม หินนะฮะ ต้องรบกวนระวังกันนิดนึง ก็ระหว่างทางครับ ยังมีโขดหินเก่าๆ ให้เราได้ดูแล้วก็เป็นต้นไม้ อุดมสมบูรณ์ ทีเดียวเลยครับ เขียว ค่อนข้างที่จะโอเคเลย สำหรับสายธรรมชาติครับ เร็วๆครับ เร็วๆครับระยะทางยาวไกลครับ
มามาอย่าแกล้งหนู จู้ เพราะตอนนี้ยังไม่มีคนตามหลังเรามา
พอเราเดินมาสักก็จะเจอ แนวหินค่อนข้างลื่นมากกว่า ตอนขึ้นอยู่นะฮะ ก็จะมีเชือกให้จับตลอดทางครับ แล้วเราก็ถึงครับ ก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ
ครับถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าตรงนู้นนะครับ ขวดน้ำขวดน้ำกินเราจะไม่นำ
สำหรับทางเข้าก็จะแคบนิดหนึ่งนะฮะ ก็อยู่ใน ปากถ้ำ พอมาถึงปากถ้ำต้องรอคิวเขานะครับ อากาศก็ร้อนชื้นครับ นะครับ
ต้อง ต้องดูพี่ปุ๋ยนะ แต่กูติดรูนั่นละออก โอ้ยเดี๋ยวเอามือจับ
กบผมมองไม่เห็น ไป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 กูต่อคิว มาไหม นี่ โอ้ มุด ถ่ายมาตลอดอยู่
ได้
อืม
คุณระวังนะคุณนะ เหมาะสำหรับคนเตี้ยอย่างเรา
ไอ้โยมถ่ายไว้ก่อนโยมถ่ายไว้ก่อนค่อยไป สอบถามได้ปรึกษาได้ทุกเรื่อง สอบถามปรึกษาได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตังค์นะ มาเข้าไปด้านในก่อนเลยนะ เดี๋ยวค่อยกลับย้อนกลับมาทางเดิมค่อยมาไหว้ ไม่จริงอย่าไปฝากเขาใส่ร้ายนะ แล้วจะฝากเขาขี่รถมาครึ่งชั่วโมง
ใครจะนะครับปู่เสร็จแล้วอยากล้วงไหเสี่ยงโชคใครที่ชอบเล่นหวยนะครับไหปิงปองอยู่ข้างพวงมาลัยนะครับ จะมีอยู่ไหเดียวนะครับ อยู่ตรงหน้าปู่เลยส่วนล้วง ไหไหปิงปองจะอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ อยู่ข้างพวงมาลัยได้ครับอยู่ข้างพวงมาลัยนะครับ ใครจะล้วงปิง
ไป ไป ไปเข้าไป เข้าไป แล้วก็ขึ้นไป เดี๋ยวต้องซื้อได้อยู่ ขึ้นไปไอ้อ้วนขึ้นไป คืนนี้หลับเป็นตาย
ไหมอะ
ทางนี้โอเคอยู่
ไหนนอนที่หนูพามาหรือยัง
เออไปกินไป
ไหนหนูยัง เข้าใจยังแม่ไปซีดีเข้าใจยัง
แต่จะหมดพอดี
เรียนกว้างเอาไหม พี่คะ